ค่ะมีอีกเรื่องหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวมากๆ
นะครับ
คือเรื่อง Moto GP
อืม
ซึ่งอ่ะเท้าความนิดนึงว่าทำมาตลอดเนี่ยกี่ปี
เจ็ดปี
เจ็ด ปี
ตั้งแต่ปี หกหนึ่ง ใช่ไหม
ค่ะ
ตั้งแต่ปี หกหนึ่ง ไล่มาเลยนะครับ
ซึ่งก็จะจัดที่สนามช้างบุรีรัมย์
ก็
เนื่องจากเป็นสนามมาตรฐาน
ใช่ เขาเรียกว่าสนามบุรีรัมย์ยูไนเต็ด
ค่ะ
เซอร์กิต อินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิต นะครับ อันนี้คือ
อืม
คือเขาเปลี่ยนสนามแล้ว เพราะเปลี่ยนชื่อสนามแล้ว เพราะว่า
ค่ะ
แต่ก่อนเนี่ยอาจจะเป็นช้างเซอร์กิตนะครับ
ค่ะ
แต่พอเข้าใจว่าสัญญา
อ๋อ สัญญาสปอนเซอร์หมด
สัญญาสปอนเซอร์หมด ก็เลยเป็นบุรีรัมย์ยูไนเต็ด
ค่ะ โอเค
อินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิต
ซึ่งมันเป็นสนามที่ได้มาตรฐานถึงที่ทำให้ Moto GP มาจัดได้
ใช่ คือ Moto GP เนี่ยนะครับ ในโลกเนี้ยนะครับ มีน่าจะมีอยู่ทั้งหมดเท่าไหร่ สิบแปด หรือ สิบเก้า ประเทศ
ค่ะ
มีทั้งหมด ยี่สิบสอง สนาม
อาทั่วโลก
นะครับมีมีทั้งหมด ยี่สิบสอง สนามทั่วโลก
ค่ะ
ทีเนี้ยไทยเนี่ยก็เริ่มเข้ามาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
อืม
นะครับ โดยในช่วงแรกๆเนี่ยนะครับ เนื่องจากมันเป็นโครงการใหม่เนาะ เขาก็ยังไม่รู้ถึงความคุ้มค่า
ค่ะ
เขาก็ขอเงินสนับสนุน โครงการนี้เนี่ยเป็นโครงการที่ทำระหว่างการกีฬาแห่งประเทศไทย
อือฮึ
กับบริษัทดอนน่าสปอร์ต
ค่ะ
นะครับ ซึ่งเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ Moto GP
อะฮะ
นะครับ ไม่มี ไม่มีสัญญากับระหว่างเอกชนกับดอนน่าสปอร์ตเลยนะครับ
ค่ะ
คือมันจะมีหลายโครงการที่พอเอกชนจัด
อือฮึ
รัฐก็ให้การสนับสนุน
ค่ะ
แต่อันเนี้ยเป็นโครงการที่
เป็นสัญญาโดยตรง
รัฐจัด
อ๋อการกีฬาแห่งประเทศไทย
เนื่องจากว่า เนื่องจากว่าการกีฬาแห่งประเทศไทยเนี่ยนะครับ เขาจะมี part กีฬา คือกีฬาในประเทศไทยที่ถูกบัญญัติเอาไว้เนี่ย
ค่ะ อืม
มีสี่อย่าง
อือฮึ ๆ
กีฬาเพื่อมวลชน
อืม
กีฬาพื้นฐาน กีฬาเพื่อความเป็นเลิศ
อืม
แล้วก็กีฬาอาชีพ
ค่ะ โอเค
สี่อย่าง กีฬาพื้นฐานก็คือกีฬาตามโรงเรียน
เตะบอลบาส
เตะในโรงเรียนใช่ไหมกีฬาพื้นฐาน
ในโรงเรียน
กีฬาเพื่อมวลชนก็อย่างเช่นการจัดงานวิ่ง การจัดออกกำลังกายในจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อือ ฮึอือฮึ
กีฬาเพื่อความเป็นเลิศก็อย่างเช่นพวกกีฬาแห่งชาติ กีฬาเยาวชนแห่งชาติ
อืม
ชิงแชมป์จังหวัด
อื ม ๆ
อีกอันนึงก็คือกีฬาอาชีพ
อือฮึ
ก็คือกีฬาที่นำมาซึ่งรายได้
อ๋อ
อันนี้เรียกว่ากีฬาอาชีพอย่าง
กีฬาที่นำมาซึ่งรายได้ รายได้ของใคร ของนักกีฬา
ของนักกีฬา ของนักกีฬาของอุตสาหกรรมกีฬา
อ๋อๆ ๆ พวก พวกบอล ฟุตบอลอาชีพ
มีเออ มีการขายสิทธิประโยชน์ มีการอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ ๆ
ทีนี้เนี่ย การกีฬาแห่งประเทศไทยเนี่ย เขาก็จะต้องมีหน้าที่ในการกระตุ้น ไม่ว่าจะเป็นกีฬาเป็นเลิศ
อืม ก็คือทั้งสี่
นะครับ
แบบนี้
ใช่ ไม่ การกีฬาแห่งประเทศไทยเนี่ยจะดูเฉพาะเป็นเลิศกับอาชีพ
อ๋อ โอเค
ที่เหลือเนี่ยจะเป็นหน้าที่ของกรมพละ คือกีฬาในโรงเรียนเนี่ยเป็นหน้าที่กรมพละผมก็ไม่เข้าใจนะว่าเขาจะแบ่งแบบนี้ทำไม
ค่ะ โอเค
แล้วมันแบ่งมาหลายปีแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ การกีฬาแห่งประเทศไทยเนี่ยเขาก็เริ่มมีเมืองกีฬา
อือฮึ
เริ่มมีแนวคิดเรื่อง sport tourism
อืมเอากีฬามาดึงดูดนักท่องเที่ยว
พอเขาก็มี ใช่ ใช่ คือการท่องเที่ยวเนี่ยนะครับ ถ้าเราไปคิดถึงการท่องเที่ยวแล้วเราจะหวังเฉพาะทรัพยากรธรรมชาติ มันก็ มันก็ไม่ไหวละ มันต้อง
การท่องเที่ยว อ๋อ ๆ หมายถึงว่าขายน้ำตก เอ่อ
เออ
ทะเลภูเขา
มันไม่ใช่ละ มันต้องเป็นกีฬาที่มันดึงคนมา
อาๆค่ะ
มันต้องดึงอีเวนต์มา
มันต้องสร้างเหตุผลเพิ่มให้คนอยากเดินทางมา
ใช่ ทีเนี้ยเหตุผลในการที่คนอยากเดินทางมา
ใช่ไหม?
มันก็อยู่ที่ว่าเราอยากจะทำอะไร
ค่ะ อืม ๆ
เออ ใช่ไหม การกีฬาเขาหน้าที่เขาคือเอากีฬามาดึงคน แต่บางคนเขาก็อาจจะเอาการพนันมาดึงคน
อืม ๆ อ๋อ อาก็คือ
เออ
destination มันมีได้หลายแบบจุดหมายในการเดินทาง
ใช่ ใช่
ไม่ว่าจะไปสวนสนุก
ใช่
สวนน้ำ
ใช่
คาสิโน
เออ ใช่ นะครับ
ทะเล ภูเขา และกีฬา
เออ มันก็ดึงได้คนละแบบกันแล้วแต่ใครจะชอบอะไร
อาๆ
แล้วแต่จริตจะชอบอะไร
โอเค
นะครับ ทีเนี้ยการกีฬาเนี่ยเขาก็จัด
อา
อ่ะเขาก็ไปขอค่าลิขสิทธิ์ Moto GP มา
ค่ะ
ทีนี้เนี่ยในสัญญาเนี่ยนะครับ
อือฮึ
มันก็จะต้องขึ้นค่าลิขสิทธิ์เนี่ยทุกปี ทุกปี ทุกปี ทุกปี
ตามความ Popular ความนิยมของมัน
ปีปีละ ห้าเปอร์เซ็นต์
ก็คือเขาถือว่าพอแบรนด์มันแข็งแรงอะ มันทำรายได้ได้เยอะขึ้น เขาก็เลยคิดค่าลิขสิทธิ์เยอะขึ้น
ใช่ ใช่ ก็คิดค่าลิขสิทธิ์เยอะขึ้น แล้ว แล้วเวลาแข่งกีฬาแบบเนี้ยทีหนึ่งนะครับ
ค่ะ
มันก็จะมีทั้งคนในคนไทย
อือฮึ
มีทั้งคนต่างประเทศ แล้วก็มีการถ่ายทอดสด
อืม ค่ะ
อีกน่าจะอีกประมาณสัก เจ็ดแปดร้อย เจ็ดแปดร้อยล้านหลังคาเรือนนะครับ
อะฮะ
ทั่วประเทศที่เขาจับ ซึ่งไอ้เรื่องนี้มันเรื่องปกติมาก ธรรมดามากนะ
ค่ะ
กีฬาบางประเภทเนี่ย คนดู คนดู เจ็ดแปดร้อยล้านเนี่ย ก็ถือว่าเยอะนะ
อืม
บางประเภทเนี่ยคนดูเป็นพันล้านก็มี
อือฮึ
อย่างฟุตบอลเนี่ย
อา ดูพร้อมกันทั่วโลก
โอ้ อย่างฟุตบอลนี่ผมว่าดูพร้อมกันทั่วโลกนี่น่าจะหลายพันล้าน
ค่ะ
นะครับ น่าจะเป็นพันล้านอ่ะ บาง บาง บางกีฬาบางประเภทแต่ก่อนเนี่ยมีกอล์ฟอย่างเงี้ย
อืม
เออก็ สามสี่ร้อยล้านครอบครัว
อื ม ๆ ๆ
ที่ ที่ดู ที่ดูพร้อมกันนะครับ
ค่ะ
Moto GP เป็นหนึ่งในนั้น
เพราะว่ามันเป็นมอเตอร์ไซค์ คนก็เลยรู้สึกว่าเข้าถึงง่าย
ใช่ แล้วหลัง
มันใกล้ตัว อย่างงี้
มันใกล้ตัว แล้วก็ณวันนั้นนะครับ ที่บุรีรัมย์เนี่ย
ค่ะ
เขาทำสนามขึ้นมา
อือฮึ
นะครับ คือจริงๆเนี่ยบุรีรัมย์เนี่ยเขาไม่ได้ทำขึ้นมา ขึ้นมารับรายการนี้โดยเฉพาะนะครับ
อ๋อ เหรอ
เพราะโดยปกติเนี่ย สนามบุรีรัมย์เนี่ย คือแต่ก่อนเนี่ยเราจะได้ยินพัทยาเซอร์กิต
ค่ะ
พัทยาเซอร์กิตเขาก็ไม่ได้จัดไอ้พวกแบบนี้นะ แต่มันเป็น
แล้วเขาจัดอะไร?
มันเป็นสนามที่มันให้จัดการแข่งขันในประเทศ มันเป็นสนามที่รับจัดอีเวนต์ได้
อ๋อ อะฮะ
ยกตัวอย่างอย่างเช่น คุณโบอยากจะออกรถรุ่นใหม่
อืม
แล้วก็อยากจะทำการตลาด
อ๋อทำอิเวนต์ขายรถ
ก็ เออ ทำอีเวนต์ขายรถ
เอารถมาวิ่งโชว์
ก็เอารถไปลอง ใช่ไหม บางคนแบบแต่ก่อนเนี่ยมันก็จะมีแบบคนมีตังค์หน่อย
อา ค่ะ
อ่า รถ Porsche ออกรุ่นใหม่เขาก็ไปลองที่พัทยาเซอร์กิต
อื มๆ อื
อ่า คนก็ไปลองอย่างเงี้ย
ม ๆ ๆ ๆ
คือมันมันเป็นเรื่องที่มัน
อืม ๆ
มันเคยมีมาก่อนอยู่แล้ว
ค่ะ
แต่มันก็อยู่ที่ว่าใครทำทีหลัง เขาก็อยากจะให้มันมีมาตรฐานที่มันสูงขึ้น สูงขึ้นสูงขึ้น
อืม อืม ๆ
ทีเนี้ยพออีเวนต์ Moto GP เข้ามา
ค่ะ
มาจัดนะครับ เขาก็ต้องหาสนามแข่ง
อือฮึ อือฮึ
ปรากฏว่าเขาก็เห็นว่าอาบุรีรัมย์แน่นอนบุรีรัมย์เขาก็อยากจะเอา sport ไอ้พวก sport activity sport event เนี่ยไปลง
เอามา เอา เอางานเข้าจังหวัดเพื่อให้คนมาเข้าจังหวัด
ใช่เพื่อไปสร้างรายได้อยู่แล้ว แล้วสิ่งที่เขาแลกคืออะไร ข้อเสนอที่บอกการกีฬาว่า
ค่ะ
ถ้าเธอมา ฉันไม่คิดค่าเช่า
อ๋อ โอ้โฮ นี่มันประวัติความเป็นมาอย่างงี้ คือตอนแรกการกีฬาแห่งประเทศไทยทำเรื่องพวกนี้อยู่แล้ว
ใช่คือคือ
กับ กับบริษัททำเรื่องนี้อยู่แล้ว
คือการกีฬาเนี่ยอาจจะโดยด้วยคำแนะนำของใครแล้วแต่
อะฮะ
แต่มันจะมีกิจกรรมแบบนี้อยู่แล้ว
ๆค่ะ
สำหรับการกีฬาแห่งประเทศไทย ที่เขาจะต้องมีหน้าที่จัดไม่ว่าจะเป็นกีฬาเป็นเลิศ
ค่ะๆ
หรือเป็นกีฬาอาชีพ
อาๆ
เพราะหน้าที่เขาจะต้องมีส่งเสริม
ค่ะ แต่ตอนนั้นยังไม่มี Moto GP ตอนแรก
ตอนนั้นยังไม่มี Moto GP
โอเค
นะครับ แต่ก่อนมันอาจจะมี World Grand Prix อาจจะมีอะไรไม่รู้ ผมจำไม่ได้ ผมเกิดไม่ทัน ทีเนี้ยบุรีรัมย์เขาก็เสนอตัวเขาก็บอกว่ามาสิ
ค่ะ อืม
มาอยู่ที่นี่ ทีนี้พอมา
อืม
มาถึงโดยที่บุรีรัมย์เขาบอกว่าเขาไม่คิด
ก็คือให้แรงจูงใจด้วยการไม่คิดค่าใช้สนามเลย
ใช่
แค่อยากให้มาอยู่ที่บุรีรัมย์
บางคน บางคนก็บอกโอ้โห บุรีรัมย์ฉลาดจังเลย บุรีรัมย์ยูไนเต็ด ฉลาดจังเลย ให้เขามาใช้สนาม แล้วก็โรงแรมเนี่ย ก็เต็มหมด
ก็ฉลาดจริงมาก
เขาเขาจัดสามวันครับ
อา
เขาจัดสามวัน โรงแรมเวลา เวลาแข่งทีนึงนะ เวลาเวลา
ค่ะ
Moto GP แข่งทีนึงนะคุณโบ มันไม่ได้เต็มแค่โรงแรมข้างสนามนะ
อือฮึ
มันเต็มไปถึงโรงแรมทั้งจังหวัดบุรีรัมย์
อืม
มันเต็มไปถึงโรงแรมที่สุรินทร์
จังหวัดใกล้เคียง
มันเต็มไปถึงอุบล มันเต็มไปถึงศรีสะเกษ มันเต็มไปถึงร้อยเอ็ด เพราะคนไปดูเนี่ยนะครับ ปีละ สองแสน สามแสน สองแสน สามแสน ผมไม่รู้นะว่าคุณฟังดูเยอะหรือไม่เยอะ
มันเยอะ
แต่ถ้าคน สองแสน
สนามมันจุได้เหรอ?
ถ้าคน สองแสน สามวันไงฮะ
อ๋อ เขากระจายกันดูแล้วแต่ซื้อตั๋วมา
สามวัน ใช่ สามวันก็วันละ สี่หมื่น ซึ่ง
อ๋อ
มันน้อยมากแล้ว
ค่ะ
ก่อนจะไปแข่ง
อืม
เขาต้องปิดสนามเพื่อทำให้สนามพร้อมที่สุด หนึ่งเดือน
อื
หลังจากแข่ง
ม
ใช่ไหมครับต้องปิดสนามอีก
ต้องซ่อมอีก
หนึ่งเดือน หมายความว่า
สาม เดือน
เอ่อ สองเดือนถึงสามเดือน หมายความว่าโอกาสที่เขาจะหาเงิน
จากการใช้สนาม
จากการใช้สนามเนี่ยหายไป สามเดือน
อืม
นะครับ อันนี้ก็เป็นเลยเป็นอ่ะที่มาที่ไป ทีเนี้ยมันก็จัดต่อเนื่องกันมา มูลค่าทางเศรษฐกิจในรอบที่แล้ว
อืม
นะครับ ถ้าพูดถึงตั้งแต่ปี หกหนึ่ง ถึงปี หกแปด เนี่ย
ค่ะ
มีคนมาเที่ยวประมาณ หนึ่ง หนึ่งล้านสองแสน นะครับ
อือฮึ
คนมาร่วมงานจากการเก็บค่าบัตรผ่านประตูนะ
อืม
ซึ่งการเก็บค่าบัตรผ่านประตูเนี่ย ไม่ใช่เอกชนได้นะ
อืม
การกีฬาแห่งประเทศไทยได้
หนึ่งล้านสองแสน นี่ยอดรวมกี่ปีนะ?
ยอดรวมตั้งแต่ปี หกหนึ่ง
ค่ะ
นะครับ ก็เฉลี่ยประมาณปี สองแสน สองแสน
เออ
ปีหกสาม หกสี่ เป็นโควิด
ค่ะ
ไม่ได้ ไม่ได้จัด
ค่ะ
ปี หกห้า เป็นปีที่เริ่ม กลับมาจากโควิดคนก็น้อย
ค่ะ
นะครับฉะนั้นเงินค่าบัตรผ่านประตูเงินค่าบริหารจัดการเรื่องลิขสิทธิ์ต่างๆเนี่ยการกีฬาเป็นคนเก็บ
อือฮึ
ถ้าการกีฬาเนี่ยมีรายได้มากกว่ารายจ่าย
ค่ะ
การกีฬาต้องเอาเงินคืนแผ่นดิน
ค่ะ
เพราะการกีฬาขอสนับสนุนค่าไลเซนส์
โอเค
นะครับทีนี้ ยอดมูลค่าทางเศรษฐกิจที่มันได้ ในช่วงหกสิบเอ็ดถึงหก หกสิบแปดเนี่ยนะครับ ก็คือ สองหมื่นสี่พัน ล้าน สองหมื่นสี่พันล้านทีนี้ถ้าเทียบกันหารออกมา
อืม มูลค่าทางเศรษฐกิจ
ก็ตกก็ตกปีหนึ่งประมาณ ห้าพัน ล้าน อันนี้คือฐานปีล่าสุด
ค่ะ
คือ ห้าพัน ล้าน ห้าพัน ล้านกับเงินที่ลงไปประมาณอ่ะถ้าเทียบฐานปีนี้นะ
อือฮึ
ที่เขาขอกรอบปีเจ็ดสิบนะ
อืม
คือแปดร้อย
แปดร้อย ล้าน
แปดร้อย นะครับแล้วถ้าได้ห้าพัน
ของงบสนับสนุนจากรัฐ
ล้าน
แปดร้อยล้านผ่านการกีฬาแห่งประเทศไทย
แปดร้อยล้าน ใช่มูลค่าทางเศรษฐกิจประมาณสัก
โอ้โฮกำไรมันหลายเท่ามากเลยนะ
เท่าไหร่หกเท่า หกเท่า
อะฮะ
กำไรทางเศรษฐกิจหกเท่า
อันนี้ยังไม่ได้นับเรื่องค่า พี อาร์ ที่ได้ ที่มันค่อนข้างจะประเมินยาก แต่มันมหาศาลนะ
ยัง ยังไม่ได้พูดถึงโอกาส
เพราะว่าเวลาที่ถ่ายทอดสดไปทั่วโลก
ใช่
มันก็คือเมืองไทย
ยังไม่ได้พูดถึง ยังไม่ได้พูดถึงโอกาสที่คนไทยไปเป็นนักแข่งตอนนั้นผมไปผมไปงานที่หนึ่ง
ค่ะ
แล้วเขาก็เอารูปมาให้ผมดูเขาบอกว่าลูกเขาอ่ะ
อะฮะ
เป็นนักแข่งได้แข่งสนามบุรีรัมย์ด้วย นะครับแล้วเราก็เราเราเราก็ได้เห็นอย่างนี้ทีเนี้ยมันก็มีคำถามว่าทำไมปีนี้ค่าลิขสิทธิ์เยอะ
อืมอาๆ
นะครับเพราะว่าถ้าเราไปดูในตารางเราก็จะเห็นว่ามีค่าลิขสิทธิ์ประมาณสิบเจ็ดล้านยูโร
อา ขึ้นมาเท่าไรคะ?
สิบเจ็ดล้านยูโรมันก็ขึ้นเป็นสัดส่วนของมัน
อืม
ขึ้นสัดส่วนของมันก็คือขึ้นปีละ
เป็นเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์
ห้าเปอร์เซ็นต์ห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์
ก็คือเหมือน เหมือนขึ้นตามเงินเฟ้อ แล้วก็บวกอีกนิดหน่อย
ใช่แต่ทีเนี้ยประเด็นที่มันเพิ่มขึ้นมาคือค่าจัดเนี่ยรู้สึกว่ากกทจะขอค่าจัดอยู่ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับขอค่าจัดอยู่หนึ่งร้อยแปดสิบ
ค่ะ
แล้วก็จะมีส่วนของค่าภาษี นะครับค่าภาษี
ค่ะ
สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็แวตอีก
ค่ะ
เจ็ดเปอร์เซ็นต์
อะฮะ
นะครับอันนี้คือส่วนที่กกทขอ
ค่ะ
คำถามก็คือเราก็ถามกกทว่าอ้าวแล้วกกทจะต้องขอภาษีทำไม คือกกทเนี่ยต่อให้เป็นหน่วยงานรัฐที่จัดงานเนี่ย
อืม ต้องเสียภาษีเหรอ?
ก็ต้องเสียภาษีในระบบ
อา
แล้วกกทเนี่ยที่ผ่านมาจัดมาเนี่ยหลายปี
ขาดทุนเหรอ?
แต่ปรากฏว่ากกทไม่รู้ว่าต้องเสียภาษี
อ้าวโดนภาษีย้อนหลัง <chuckles>
แล้ว แล้วก็โดนภาษีย้อนหลังกกทเขาต้องตั้งงบประมาณมาจ่ายภาษี
อา ค่ะ โอเค
ย้อนหลัง
ค่ะก็คือรัฐจ่ายให้รัฐเนี่ยแหละ
นะครับ ใช่รัฐจ่ายให้รัฐนะครับก็หมายความว่าเงินเนี่ยในความเป็นจริงที่ใช้อ่ะมันใช้ไม่ถึงเพราะเงินมันก็จะหมุนอยู่ในระบบรัฐ
อา อือฮึๆ
นะครับทีนี้เขาก็จะมาโจมตีว่าโอ้โหสปอนเซอร์ลดลงแนวโน้มลดลงเพราะเขาตั้งประมาณการว่าคนดูประมาณ
ๆ
สองแสน
อืม
แต่ปีล่าสุดเนี่ยคนดูมีอยู่ สองแสนสองหมื่น คือต้องเข้าใจว่าการประมาณการ
ค่ะ
กับยอดจริงเนี่ย
อือฮึ
มันไม่ตรงกัน
อือๆๆ
การประมาณการสำหรับโครงการใหม่ๆเขาจะต้องตั้งสูง
ค่ะ โอเค
เพื่ออะไรเพื่อให้โครงการเกิด
ค่ะ
ถูกไหมถึงเวลาถึงไม่ถึงไม่รู้
ค่ะ อะฮะ
แต่โครงการนี้มันมียอดปีที่แล้วสองแสนสองหมื่น
มัน มาแล้ว อา มันก็ไปอิง
เออแต่เขาจัดเนี่ยเขา กดตัวเลขลงมา ว่าฉันคิดประมาณการที่คนดู สองแสน นะ
มันจะได้ไม่เกินจริง
มันจะได้ไม่เกินจริงนะครับทีนี้
อืม
พอ ฝ่ายนู้นเข้ามาโจมตีเยอะๆ ผมก็เลยไปเปิดดูโครงการ
อือฮึ
Tomorrowland
ค่ะ
ที่เขาอนุมัติ
ค่ะ
เขาก็จะอนุมัติเนี่ยครับ ปีหนึ่ง สี่ร้อย ล้าน
อือฮึ
ปีแรกใช้งบกลางด้วยนะ ผูกพันห้าปี
อืม
นะครับ ก็คือใช้เงินน้อยกว่านี้ สองเท่า
อ๋อ ปีแรกก็ค่อนข้างปุบปับเลย
ใช่ปี
ใช้เงินน้อยกว่านี้ สอง เท่า
ใช้เงิน ใช้เงินน้อยกว่า Moto GP สองเท่า
แล้วประมาณกประมาณการผล
ก็ประมาณการผล อันนี้ไม่เคยจัดนะครับ เขาก็ประมาณการผลว่าผลได้จาก
ค่ะ ๆ
ห้า ปีก็ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน ล้าน
อือฮึ
ถ้าเทียบกันกับของ Moto GP
ก็น้อยกว่า
มันก็ สองหมื่นสี่พั
อาๆๆๆ
น นึกออกไหมฮะ มันก็เป็นสัดส่วน
ๆก็เป็นสัดส่วน
มันก็เป็นสัดส่วนพอๆกัน
ในขณะที่ Moto GP เนี่ยมันถูก proof แล้ว
ใช่ มันถูกพูฟแล้ว แต่อันเนี้ยเป็นโครงการใหม่
คือตอนนี้ที่มาเป็นประเด็นว่าถูกวิจารณ์เนี่ย เพราะว่าค
ไปอยู่บุรีรัมย์
เพราะว่าคร แล้ว แล้วก็เพราะว่า ครม. เพิ่งอนุมัติให้ต่อสัญญาใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ แล้วทีเนี้ยเขาบอกว่าไปอยู่บุรีรัมย์แล้วไปเอื้อประโยชน์
อะฮะ
ผมก็เลย
เอื้อประโยชน์กับจังหวัดบุรีรัมย์และจังหวัดใกล้เคียง
กลับจาก กับอาเนวิน
<chuckles>
เพราะเป็นเจ้าของ เป็นเจ้าของบริษัท เป็น ไม่ ไม่ใช่ เป็นเจ้าของบ้านเป็นเจ้าของบ้านที่บริษัทบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเนี่ยอยู่
สนาม อา อะฮะ
ผมก็ถึงต้องออกมาบอกว่า เขาไม่เคยเก็บค่าเช่า
ค่ะ
เขาให้ใช้ฟรี
จริง ๆ แล้วอันนี้มันเป็นเหมือน
เออ
ผลงานของเขาในฐานะคนให้สนามเลยนะ
อ่ะ อ่าเป็น มันเป็นความภูมิใจของเขาอะนะครับ
อาโอเค
แต่ทีเนี้ยผมก็ยกตัวอย่าง Moto GP
อืม
ซึ่งเป็นโครงการที่อ่ะเหมือนกัน
ค่ะ
รัฐช่วยซื้อไลเซนส์เหมือนกัน
อือฮึ
ต่อให้รัฐไม่ได้จ่ายเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่ได้จ่ายเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆนะครับ
ค่ะ
เขาก็ช่วยปีละ สี่ร้อย ล้าน แต่ เป็นสัญญาระหว่างบริษัทที่จดขึ้นมาใหม่ นะ บริษัทที่จดขึ้นมาใหม่ ที่บริษัท
อืม
อ่า Tomorrowland เนี่ย มีหุ้นสี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์
อืม
แล้วก็ไปซื้อลิขสิทธิ์
อ้อ
Tomorrowland
ไม่ได้เป็นหน่วยงานรัฐแบบการกีฬาแห่งประเทศไทย
ใช่ คืออาจจะอุดหนุนไม่ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอเค เข้าใจได้
ค่ะ
แต่ประกาศแนบท้ายคือให้ยกเว้นภาษีให้ด้วย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อะฮะ
เออ อ่ะ
อ๋อ ก็คือให้
อ่ะ
ให้ ให้ผลประโยชน์ค่อนข้างเยอะ
ใช่ อันนี้ก็ยกตัวอย่างให้ฟังแล้วกันว่าโครงการหนึ่งรัฐ รัฐกับเจ้าของลิขสิทธิ์ อีกโครงการหนึ่งเอกชนกับเจ้าของลิขสิทธิ์ แต่ผมก็จะไม่ไปพาดพิงต่อนะ ว่าไปถึงบริษัทไหนอะไรแบบไหนยังไง ไปหา
เดี๋ยวไว้ให้ฝ่ายตรวจสอบเขาตรวจสอบ
ไปหาอ่านข่าวเอง แต่ผมก็จะพูดภาพรวมว่าเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ย
อ๋อ คือว่ามันไม่ควรเป็นประเด็นด้วยซ้ำ เพราะว่าคำถามที่ควรถูกถามจริง ๆ คือ โครงการที่มันให้ผลประโยชน์มากกว่าไอ้เงินที่รัฐลงไปมาก ในสัดส่วนมากขนาดเนี้ย จะยกเลิกทำไม
ใช่
เพราะว่าคำถามมันควรจะถามงี้มากกว่าไหม ว่าคิดจะยกเลิกทำไม
ใช่ ใช่
แต่แรก
ใช่ ก็ไม่รู้ ไม่รู้เขา ก็ ไอเนี้ยประเด็นการเมืองแหละครับ ประเด็นการเมือง แต่ผมคิดว่าผมตอบเคลียร์นะ หรือยังไม่เคลียร์ปะ
เคลียร์เคลียร์แต่เราจะบอกว่าที่ที่ดูโทรศัพท์เพราะว่าคุณผู้ชมเริ่มบ่นว่าไม่ดูคอมเมนต์เลย เดี๋ยวเราจะไปต่อแต่ว่าขออ่านคอมเมนต์แล้วก็ตอบคำถามก่อนครึ่งทาง
เอาเหรอ เอา เอาดูคอมเมนต์ ดูคอมเมนต์
ยังเหลืออีกสามประเด็นนะคุณผู้ชมวันนี้
เออ ผมอธิบายละเอียดไหม
นะคะ ละเอียดค่ะอ่ะคุณผู้ชมตอบหน่อยค่ะ
เออ อธิบายละเอียดไหมครับตอบหน่อย
ท่านโฆษกถามว่าอธิบายละเอียดไหมนะคะ
เออ
เอออ่ามีคุณเน็กเขาให้ความเห็นเกี่ยวกับเรื่องไอ้ประกาศสุราสมัยท่านนายกแพทองธาร บอกว่าปลดแค่โรงแรมเอื้อนายทุน แต่เป่าประกาศว่าทำเพื่อประชาชนสไตล์เพื่อไทย
อืม อืม
อ่านี้ความเห็นคุณผู้ชม
อ่านดูครับผมโพสต์ให้ดูแล้วเมื่อกี้ประกาศ ผมโพสต์ให้ดูแล้ว
อ่า
ฮะ มีอะไรอีกไหม บอกไม่ดูคอมเมนต์
บอกไม่ดูคอมเมนต์เลยต้องไล่อะไรไงอ่ะก็ก็คนก็อ่าเห็นด้วยกับแนวทางที่จะปลดล็อกสุรานะคะ
มีปะ อืม
เขาบอกว่ามันต้องปรับเปลี่ยนให้ทันยุคสมัยและวัฒนธรรมของประชาชนประเทศนั้นๆ ปลดล็อกเลยครับ
อืม อืม
โอเค อ๋อ แล้วก็มีคนบอกว่า เอ่อ เวลาจะกินก็ซื้อเก็บไว้เป็นลัง ไม่ต้องไปซื้อตอนเขาห้าม <laughs> ก็คือกินอยู่แล้ว
<laughs> ระวังนะครับ ตอนนี้เขาห้ามกิน <laughs>
คุณสิริมาบอกว่าการแข่งจักรยาน Tour de Thailand นะคะ หากไทยไม่ทำมาเลเซียจะทำแล้วนะ
อืม อ่าฝากบอกกกทนะ
คือไอ้พวกนี้มันฮิตเนาะ
แต่ก่อน แต่ก่อนเขามีนะ
อืม
Tour de Thailand ใช่ไหมครับ มันก็ไม่น่าจะมาเหมือน
ค่ะ
แต่ก่อนมันมีอะไร Tour de France อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
ก็เคยฮิตกันอยู่พักนึงนะ
คือตอนนั้นมีมันตอนรัฐบาลก่อนเขามีความคิดอยากจะเลิก Moto GP เพราะว่าจะไปทำ เอฟ วัน ถูกไหม
ใช่ ทีเนี้ย
แล้วตอนนี้เป็นไงคะ เอฟวัน
ทีนี้อเนวินก็บอกว่าเหมือนหมา มองเครื่องบิน
เอฟ วัน
เอฟ วัน นะ เอฟวันคือ
อ่ะฮะ ใครเป็นหมา
คือ อะไรนะ คือไม่ ไม่ใช่ คือเขาเปรียบเทียบ คือเขาเปรียบเทียบ
ว่ามันเข้าถึงยาก
เขา เขาเปรียบเทียบว่ามันเข้าถึงยาก ชีวิตคุณนะคุณจะไปมี คือ F
ก็ อยู่ห่างไกลจากเอฟวันน่ะ
ขับขับรถเอฟ วันกับขับมอเตอร์ไซค์นี่มันคนละแบบกัน
มอไซค์นี่มันรู้สึกว่า เออ เราก็ขับอยู่
คือบางคนจะบอกว่ามันทำให้เขาแว้นนะ แต่อย่างหนึ่งนะครับ ที่
อืม
มันทำให้เห็นนะครับ
ค่ะ
คือ ค่านิยมของคนขี่มอเตอร์ไซค์ใหญ่
ค่ะ
เขา safety มากขึ้น
อ่าฮะ
เขาใส่หมวกมากขึ้น เขาใส่ชุด
ค่ะ
ป้องกันมากขึ้น อันนี้คือ
ค่ะ
คือค่านิยมที่มันเกิดขึ้นได้จากพฤติกรรมเลียนแบบนักแข่งอาชีพ
อ่า
อ่า
โอเค เข้าใจ เพราะว่า เอฟ วัน มันออกแนวเป็นอีเวนต์แบบโชว์อะโชว์อืมอืม
ใช่โชว์โชว์โชว์
นิดนึง พอดีเขาถามมาแล้วก็น่าสนใจตอบคั่นเวลาหน่อยนะ
อ่า
คุณ ช่วงวิทย์นะคะ บอกว่าอธิบายโพสต์เมื่อวานหน่อยครับ หัวใจสีน้ำเงินกับหัวใจสีชมพู
อ่า
โพสต์รูปสสของพรรคภูมิใจไทยก็คือพวกคุณนะ <laughs> มีใครบ้างนะ
ครับ
มีเฮียโต้งมี
มีผม มีรัฐมนตรีภราดร
ค่ะ
มีกรวี
อ่า พี่แบทพี่แชมป์
มีป๋า มีป๋าคือท่านสมศักดิ์ปริศนานันทกุล
โอ้ แล้วเสร็จแล้วก็มี
มี มีอานิกร
คุณนิกรจำนงของพรรคชาติไทยพัฒนา
แล้วก็มี แล้วก็มี
แล้วก็คุณท็อปวราวุฒิ
แล้วก็พี่ท็อปครับ
ถ่ายรูปร่วมกันร่วมเฟรมกัน แล้วก็อยู่ดีก็โพสต์เป็นปริศนาหัวใจสีสีชมพูกับสีน้ำเงิน
ไม่มีอะไรครับ ไม่มีอะไรครับก็เมื่อวานนี้นั่งคุยกัน
ค่ะ
นั่งคุยกัน
Reunion
ก็พูดกันไปหลายเรื่องครับพูดกันไปหลายเรื่องพูดกันไปหลายเรื่องทีนี้
เขาเป็นฝ่ายค้านอยู่นะตอนนี้ใช่ไหม
ทีนี้ก็เขาพูดถึงการเลือกตั้งรอบหน้าเขาพูดถึงการเลือกตั้งรอบหน้าว่าเลือกตั้งรอบหน้าจะเป็นอย่างไร
อ๋อ ค่ะ อืม
แน่นอนถ้าเจออานิกรเนี่ยอานิกรต้องพูดเรื่องแรก
รัฐธรรมนูญ
รัฐธรรมนูญใครจะบอกว่าอานิกรมาแล้วไม่พูดเรื่องรัฐธรรมนูญเป็นไปไม่ได้อานิกรเนี่ยนะแกจะเป็นคนที่แกโฟกัสมาก
ค่ะ
ว่าแกได้รับมอบหมายอะไรสมมุติตอนนี้แกได้รับมอบหมายเรื่องรัฐธรรมนูญ
ค่ะ
มาถึงอันดับแรกแกจะพูดเรื่องรัฐธรรมนูญ
ค่ะ
บางปีเนี่ยแกมาเนี่ยแกเป็นคณะกรรมการความปลอดภัยบนท้องถนน
แกก็พูดเรื่อง
เวลาเจอผมแกจะพูดเรื่อง safety belt แกจะพูดเรื่องแอร์แบ็กแกจะพูดเรื่องไฟเลี้ยวอะไรอย่างเงี้ย
ท่านเป็นคนน่ารักมากนะ เป็นคนที่มี
เออ
passion กับ
ใช่คือมี passion กับทุกอย่างที่ที่ที่แกทำ
การทำงานอยู่เสมอ ถ้างั้นแย้มนิดนึงพูดเรื่องรัฐธรรมนูญพูดอะไรกันคะเมื่อวาน
พูด พูดเรื่องรัฐธรรมนูญก็พูดเรื่องนี่ไงฮะจะเปิดวิสามัญ
อ๋อ อ่ะเห็นท่านนายกก็สนับสนุน
จะเปิด ใช่ ใช่จะเปิดวิสามัญนะครับต้นเดือนธันวา
ค่ะ อืมอืมอืม
นะครับแปด เก้า สิบประมาณนี้แหละ
ค่ะ
เพื่อที่ให้พิจารณาวาระสองได้
ค่ะ
แล้วก็วาระสามต้องไปเดือนธันวานะครับ
จะได้ทัน
จะได้ทัน
ตาม เอ็ม โอ เอ
ตาม เอ็ม โอ เอ ทีนี้ก็คุยกันคุยกันเรียบร้อยปุ๊บต่างคนต่างกลับจะกลับ
อือหือ
พระดอนเขาก็ตะโกนออกมา
ถ่ายรูปหน่อย
ถ่ายรูปหน่อยไหมครับ
คืออะไรอยากสร้างประเด็น
ก็ถ่าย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 ก็ถ่ายปุ๊บเสร็จแล้วเขาก็ถามว่าใครจะโพสต์เออก็ถามพี่ท็อปโพสต์ได้เปล่าก็แล้วแต่พวกมึง
<chuckles> <laughs>
<laughs> พี่ท็อปก็บอกก็แล้วแต่พวกมึงเออนะครับก็คุยกัน
เออคนก็เลยสนใจโอเคโอเค
ก็เวลาเจอกันก็แซวกันแหละครับผมก็บอกว่าพี่ท็อปพูดภาษาอังกฤษเก่งอ่ะเออพี่ท็อปมาช่วยด่าเขมรให้หน่อยดิเออก็คุยกันไปอย่างนี้นะครับพี่ท็อปก็บอกก็แล้วแต่พวกมึง
ค่ะ อืม ยุขึ้นแน่เลยคนเนี้ย <chuckles>
ก็เลย ก็เลยส่งรูปไปบังเอิญผมได้รับรูปก่อนเนี่ย
ค่ะ
ผมก็เลยปาด
ก็เลยโพสต์คนแรก
ผมก็เลยปาดหน้าเค้กเลย
อ๋อ
ผมก็เลยโพสต์ก่อนแต่แต่คนชวนถ่ายนี่พาราดอนถ่ายเฉยๆครับ
สรุปว่า อ๋อ สรุปว่า reunion นะคะ
ถ่ายให้แซวเล่น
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 แล้วก็อยากจะคิดอะไรต่อก็ตามแต่จินตนาการ
เนี่ย ใช่ถามให้แซวเล่นถามให้แซวเล่น